สวัสดีครับผมบ่าวหน่อง มื้อนี้มาพบกันกับบ่าวหน่องคือเก่าครับหลังหวยออกครับ ได้เฮกันอีกแล้วครับผมเก้าสองครับเก้าสองกับศูนย์หกครับได้เฮกันอีกแล้วเห็นบอบ่าวหน่องเว้าตลอดเลยได้เก้าสองนี่เก้าสองสองเก้านี่เลขทะเบียนรถอีหลานหน่อยนี่ ที่นำจนออกให้เมดสุโต ศูนย์เก้าก็ออกไปแล้ว สองศูนย์ก็ออกไปแล้วมางวดนี้ครับออกเก้าสองเต็มๆครับผม บ่าวหน่องก็ดีใจกับคนที่ได้โชคนะครับเนาะได้ดีก็ได้โชคกับบ่าวหน่องบ่าวหน่องก็ดีใจนะครับบางคนก็ได้จากทั้งอื่นมา บ่าวหน่องก็ดีใจนำคือเก่าถ้าผู้ใดเพิ่งบ่ทันได้ก็ บ่เป็นหยังสู้กันต่อคือเก่าเพราะว่าหยัง บางคนเพิ่นบ่ตัดเลน บางคนเพิ่นบ่ตัดเลนเพิ่นบ่ซื้อกลับหัวน้ำแนงหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าออกดูเนาะ ศูนย์หกนี่แหม ศูนย์หกนี่ออกสองเทื่อแล้วเด้ ติดต่อกันนี่เนาะออกศูนย์หก ก็มาศูนย์เก้า แล้วก็มาสองศูนย์แม่นบ่ แล้วก็ มาเลขสามตัวงวดนี้ก็สามเก้าสองนาะครับเนาะสามเก้าสองกับ ศูนย์หก ก็ดีใจนะครับอาจารย์นิรนามเข่าสองตัวบนสองตัวล่างเฮี้ยงกันลองซอง สามแถวบนเพิ่นเขียนไว้สี่เก้าสอง ในเลขตารางเพิ่นบ่มีสามเนาะมันออกสี่เพิ่นเขียนไว้สี่เก้าสอง แล้วก็ศูนย์หก ก็ได้โชคทั้งบนทั้งล่างผู้ใดจับถือ ก็ดีใจนะครับผมแต่หลายคนน่ะตั้งแต่ตั้งแต่เลขออกมานี่ ว่าน้องรับสายมานี่ก็ ยี่สิบกว่าคนล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขนำอาจารย์นิรนามครับเลขหลวงปู่เห็นบ่ครับเลขหลวงปู่ครับศรัทธามี บารมีเกิดครับ ศรัทธามีบารมีเกิด เลขหลวงปู่ ก็ออกแล้วครับ ส่วนมากคนสิไปแนมเลข เลขอันนั้นหลายกว่า เลขธูป ส่วนมากคนสิไปเล่งเลขธูปก็คือสี่ศูนย์สี่เลขธูปปูเลขปิงปอง บ่าวน้องจับได้สองเก้า หลายคนบ่ซื้อเลข หลายคนกับบ่ซื้อเลขอันปิงปองบางคนเอ้ยบ่ซื้อเลขธูปบางคนก็ซื้อเลขปิงปอง สองเก้าเก้าสองบ่าวหน่องก็เขียนเลขให้เบิ่งชัดเจน งวดนี้เลขเขาเกือบเกือบเบิดสุคนครับที่ให้เลขมาเขาเกือบเบิดสุคน พ่อสุบรรณเขาเต็มเต็มครับ เพิ่นให้มาสองเก้า สองเก้าสองหก โตเดียวเม็ดเดียว ก็ได้โชคกันไปนะครับเนาะ แล้วก็เลข ผีเงินเทวดาครับ สามหกศูนย์บ่าวหนองก็ลงเบิ่งแล้วว่าเลขเพิ่นได้ตัวใดแน่บัดนี้หลังจากเลขออกมาเพิ่นก็ส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่งศูนย์หก เพิ่นซื้อทั้งเลขกลับแล้วก็เลขตรงเพิ่นซื้อสามศูนย์ สามหกศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง หาหนึ่งแล้วก็หาสามเนาะเลขเพิ่นเพิ่นก็ซื้อตัวกลับมานำเพิ่นก็ซื้อศูนย์หกตัวกลับศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งห้า สามห้า เพิ่นก็ซื้อแต่ว่า เพิ่นได้เกือบยี่สิบใบอ่ะศูนย์หกอ่ะพี่เงินเทวดา ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะเลขมันมีเขามีหลุดนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็แค่ว่ามาทักทาย เอฟ ซี เหมือนเดิมที่เคยทักทายนะครับเนาะ แต่ว่ายังบ่ได้สรุปเลข หลายคนก็จะเบิ่งคลิป ผู้ใด เคยลบหลู่ปู่ ผู้ใดเคยเว้าบ่ดีในช่องบ่าวหน่อง บ่าวหน่องอยากให้เพิ่นมาเห็น เพราะว่าหยังเลขบ่าวหน่องมันเข้า เลขบ่าวหน่องเข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า แต่ว่าเลขเจออนเพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็บ่ได้เอาลงช่องดอก เพราะว่า บ่าวหน่องติดงานเพิ่นให้มาวิ่งเก้า วิ่งหาก็วิ่งเก้าเลขเจออนน่ะ เลขเจออนเจออนเมืองเลยน่ะเพิ่นให้มาวิ่งหาก็วิ่งเก้า บ่าวหน่องก็บ่ได้เอาลงช่องดอก ลูกสาวน้องใบเตยก็ให้ หกสอง เก้าสองบ่าวหน่องก็บ่ได้เอาลง แล้วก็ หลายคนอยู่ เลขอัน ที่บ่ได้เอาลง สองสามคนนี่ล่ะ บ่สิเอาลงให้เบิดก็เอาลงบ่เบิดซ้ำเลขน้องใบเตยก็บ่ได้เอาให้เบิ่ง ก็เสียดายอยู่ เพิ่นให้มาหกสองกับเก้าสอง แล้วก็เลขลูกสาวบ่าวหน่องไปฝึกงาน ก็ให้มาเก้าสอง ตัวเดียวเลยเพิ่นฝันอยู่หอเพิ่นเพิ่นฝันว่ามีคนมา อันบอกเลขเพิ่นว่าเก้าสองตัวเดียว บ่าวหน่องก็ ติดไปน่วมนิดนึงก็พอได้พอได้ยิ้ม <laughs> เพราะว่าหยังเพราะว่าบ่าวหน่องซื้อซื้อทะเบียนรถไงเนาะแต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องน่ะบ่เข้าบ่าวหน่องให้เก้าสามหก บ่าวหน่องให้เก้าสามหกแล้วก็ เก้าเก้าหนึ่งเนาะเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าเอ้ยเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ เก้าเก้าสอง มันมาออกเลขเลขเลขท้ายสามโตสองเก้าเก้าแล้วก็เก้าศูนย์สองเลขทะเบียนรถอีหลาหน่อยเห็นบ่บ่าวหน่องเว้าอยู่ตลอด ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปบ่าวหน่องเว้านะ บ่าวหน่องจะเว้าอยู่ตลอดว่าเลขทะเบียนรถอีหลาหน่อยนี่บ่าวหน่องสิตามจนกว่าจะเบิด ก็เหลือเก้าเก้า ศูนย์เก้าออกแล้วสองศูนย์ออกแล้วเก้าสองออกแล้วเหลือเก้าเก้ายังบอกครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิให้เลขต่องวดไว้ก่อนหางแรกก็คือตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก้าเก้างวดต่อไปครับ เดือนยัง มิถุนากรกฎาคมบ่ เห็นบ่พฤษภามิถุนากรกฎาเออวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้ก่อนหางแรกก็คือเก้าเก้านะครับ เก้าเก้าตามต่องวดครับ เอาให้มันครบเบิดสุโต ศูนย์เก้าออกแล้ว สองศูนย์ออกแล้วเก้าสองแล้วเหลือเก้าเก้ายังไม่ออกครับ เก้าเก้ายังไม่ออก ที่ตามงวดนี้ครับ ผู้ใดมัก ก็ซื้อน้ำใดครับถ้าผู้ใดบ่ทันมัก ก็ผ่านก่อนก็ได้แต่ว่าบ่าวหน่องก็สิมาบอกย้ำอยู่เรื่อยๆคือเลขเก้าสองนั่นล่ะ เลขเก้าสองน่ะ บอกอยู่สุคลิป แต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่องน่ะให้เก้าสามหก เลขยังบ่เข้านะครับเนาะ เลขยังบ่เข้า ช่องบ่าวหน่องช่องจริงครับ เข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือไม่เข้าบอกกันตรงๆ เอฟ ซี เพิ่นหูเองดอก เอฟ ซี เพิ่นหูเอง ว่าบ่าวหน่องให้จริงพูดจริงให้ก้อนหวยออกตลอดบ่มีว่าเลบ่มีบ่มีว่าหวยออกแล้วเลขเข้านอกจากสิว่าเออบ่าวหน่องเว้าคลิปลงบ่เบิดเอออันนี้แม่นอยู่ยอมรับว่าเว้าคลิปบ่เบิด เว้าคลิปบ่เบิดก็คือหนึ่ง เลขน้องใบเตย สอง เลขแง่เลขลูกสาวคนใหญ่น้องบ่าวหน่องบ่าวหน่องบ่ได้เว้าลงช่องแล้วก็ เลขเจออนเมืองเลย เลขเจออนเมืองเลย ก็บ่ได้เว้าลงช่อง เลขแม่สีบ่ได้เว้าลงช่อง แต่ว่าเลขเพิ่นเข้า เข้าทั้งสี่คน ก็น่าเสียดายอยู่ แกยังว่าบัดมือเพิ่นให้ก็ น้องใบเตยแห่งให้แค่สองหางนึงให้แค่เก้าสองกับหกสองอันนี้ของน้องใบเตย บ่าวหน่องยุ่งเลยครับยุ่งเลยบ่ได้เอามาแปะเลขบ่ได้แปะหยังให้เลย ยอมรับอยู่ว่ายุ่งครับ ก็เสียดายอยู่แต่ก็บ่เป็นหยัง ไว้ถ้าตามเพื่อนบ้าน ไว้ถ้าตามเพื่อนบ้านครับผม แล้วก็เลขลูกสาวใหญ่บ่าวหน่องเพิ่นไปฝึกงาน เขามาบอกเลขว่าซั่น นอนอยู่หอเขามาบอกเลขเก้าสองตัวเดียว เพิ่นก็ได้นิดหน่อย เพิ่นก็ซื้อเอาของเพิ่นแหละแล้วก็มันก็ไปตรงกับทะเบียนรถ คันคันมอเตอร์ไซค์ของเพิ่นนำทะเบียนรถของเพิ่นมันสองศูนย์เก้าเนาะ ทะเบียนรถอีหลาหน่อยเก้าเก้าศูนย์สอง เหลือเก่าๆครับยังบ่ออกเลขต่องวดของบ่าวหน่องนะครับบ่าวหน่องให้ก้อนเม็ดแรกหางแรกคือเก้าเก้าครับผมเก้าเก้าตัวเดียว เม็ดเดียว เดี๋ยวบ่าวหน่องฝันหรือบ่าวหน่องมีตัวใดมาเพิ่มเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาบอกอีกทีนึงครับตัวแรกของบ่าวหน่องก็คือให้ต่องวดนะครับ เก้าเก้า ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีที่สิ่งไหนสมหวังดังปรารถนางวดนี้ได้เฮกันอีกคือเก่าครับ งวดหน้าเฮรางวัลใหญ่ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ